สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้มีข่าวแผ่นดินไหวนั่นเพื่อนใครที่รู้สึกแผ่นดินไหวคอมเมนต์เข้ามานะครับ คลิปนี้จะมาตอบคำถามยอดฮิต คำถามที่เริ่มมีเข้ามาเยอะมากๆนะครับเพื่อนสมาชิกท่านนี้ถามว่า คุณบอลเมื่อแต่ละประเทศมีสกุลเงินดิจิตอลของตัวเองแล้ว Bitcoin ก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นสกุลเงินของโลกแล้วมูลค่าของมันจะยังคงเหลืออยู่หรือนะครับก็หลายคนถามลักษณะนี้หลายคนกำลังสงสัยว่า ถ้าเกิดทั่วโลกเขาใช้สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยนะทุกวันนี้มีข่าวดิจิตอลหยวนนะการทดสอบ CBDC การทดสอบเงิน currency ตระกูลนั้นตระกูลนี้จะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขามีกันทั่วโลก Bitcoin จะไปทางไหนนะครับ ก่อนอื่นต้องพูดถึงความหมายของคำว่าเงินก่อนนะครับ เงินก็คือคุณค่าที่เราไว้ใจนะสมัยก่อนเราใช้เปลือกหอยเราใช้หนังแกะเราใช้วัวเราใช้ข้าวสารเราใช้ทองคำในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนะครับ ในยุคหนึ่งคนเอาทองคำไปแลกบ้านนะครับเอาทองคำไป เป็นสินสอดให้แม่ยายนะครับเหตุผลที่ คนยอมรับทองคำเพราะเขาเชื่อใจว่าทองคำเนี่ยนะผมเอาทองคำไปแลกบ้านมาหลังหนึ่งเนี่ยคนที่รับทองคำผมไปเขาก็เชื่อว่าเอาทองคำเนี้ยไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับคนที่เอาทองคำไปเป็นสินสอดแม่ยายก็เชื่อว่าทองคำเนี้ยเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นต่อได้ไปแลกสินค้าและบริการต่อได้ จนกระทั่ง วันเวลาเปลี่ยนไปนะครับวันเวลาผ่านไปเนี่ย เราก็ จากเดิมทีที่ใช้ทองคำทองคำแน่นอนยากต่อการ พกพานะครับแล้วก็ทอนตังคงยากด้วย ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นธนบัตรนะครับสมัยก่อนสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณเอาทองคำไปให้ธนาคารธนาคารก็ให้ธนบัตรมานะทองคำมูลค่าหนึ่งร้อยดอลลาร์เขาก็ให้แบงค์ร้อยดอลลาร์มานะครับ ทีนี้ วันเวลาเปลี่ยนไปนะครับเศรษฐกิจเปลี่ยนไป ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันท่านออกมาประกาศบอกว่า สหรัฐอเมริกาจะไม่หนุน ยู เอส ดอลลาร์ด้วยทองคำอีกต่อไปนะเงินดอลลาร์ จะไม่หนุนด้วยทองคำต่อไปแล้ว ตั้งแต่นี้ไปดอลลาร์จะรับประกันโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกา นะครับ ก็ กลายมาเป็นเงิน fiat ที่เราใช้กันอยู่นะครับเงินที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกา รับประกันนะครับจากเดิมทีเราเชื่อใจในวัตถุเราเชื่อใจในทองคำเชื่อใจในข้าวสารเชื่อใจในวัวเชื่อใจในหนังแกะเนี่ย เราเปลี่ยนมาเชื่อใจในรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ผมเล่าคร่าวๆนะครับ ทีนี้ พอการเชื่อใจในรัฐบาลมากขึ้นนะครับ รัฐบาลมีอำนาจมากขึ้นแน่นอนทุกที่ที่มีอำนาจก็มีคอร์รัปชันนะ ธนาคารเราเห็นแล้วทุกวันนี้ธนาคารสหรัฐอเมริกานะครับล้มเป็นโดมิโน ในสหรัฐอเมริกาเอาเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ไปฝากธนาคารเนี่ย เขาไม่ต้องเก็บหนึ่งร้อยดอลลาร์เขาเก็บแค่สิบดอลลาร์อีกเก้าสิบเขาไปลงทุนอะไรคนตาดำๆทั่วไปก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบงค์เขาเจ๊งมานะเขาไปเสี่ยงเอาไปเล่นการพนันอะไรต่อมีอะไรของเขาเนี่ย ถ้าเกิดเขาเจ๊งมา ธนาคารกลางก็เข้ามาพยุงนะพยุงพวกพ้องพยุงเพื่อนของเขานะสหรัฐอเมริกาทุกครั้งที่มีข่าวว่า ธนาคารใหญ่ๆ hedge fund ล้มเนี่ย สุดท้าย ซี อี โอ ล้มบนฟูกนะครับได้โบนัสสิบล้านร้อยล้าน ชาวบ้านตาดำๆที่รับกรรมเพราะอะไร เพราะธนาคารกลางสามารถพิมพ์เงินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับตามอำเภอใจเพราะเงิน fiat มัน control ด้วยระบบ centralization นะครับ ทำให้ทุกครั้งที่ ธนาคารล้มนะหรือรัฐบาลต้องการจะเพิ่มเพดานหนี้เนี่ย ก็พิมพ์เงินเพิ่มนะ คนที่ชดใช้กรรมก็คือชาวบ้านตาดำๆนะเพราะเงินเข้ามาในระบบมากขึ้น มันก็เฟ้อมันก็ inflate นะครับเราพูดถึงตัวเลข ซี พี ไอ ทุกเดือนนะดัชนีราคาผู้บริโภคสมมุติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีต่อปีเนี่ยก็เท่ากับว่าเงินหนึ่งล้านบาทที่เราฝากไว้กับธนาคารปีที่แล้วปีนี้มูลค่าแค่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทหายไป ห้าหมื่น นะครับ ก็ พอสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นมันวนในลูปอยู่แบบไม่มีวันสิ้นสุดเนี่ย มันก็มีบุคคลคนหนึ่งที่ทนไม่ไหวกับระบบนี้นะครับ เขาก็เลยไป publish นะไป ตีแผ่เอกสารที่พูดถึงการสร้างเงิน Digital Currency บนระบบบล็อกเชนนะครับเอกสารฉบับนั้นก็คือ White Paper เขียนโดย คนที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะนะครับเขาพูดถึง ระบบการเงินแบบ decentralization แบบกระจายอำนาจนะ decentralized borderless ไม่มีพรมแดนใครก็ถือได้โอนให้ใครก็ได้ permissionless ไม่ต้องขออนุญาตใครนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเงิน fiat เนี่ยทุกวันนี้เราโอน หนึ่งแสน บาทไปต่างประเทศเขาถามสิบคำถามนะครับเหมือนก็ต้องไปขออนุญาตโอนเงินตัวเองนะครับเช่นการต่างประเทศโอนมาไทยก็ต้องขออนุญาตนะครับกับ Bitcoin ไม่ต้องขออนุญาตใครนะ uh, decentralized permissionless borderless เราเป็นเจ้าของเงินเราเป็นธนาคารของเราเอง นั่นคือการตีแผ่ white paper ในปี สองพันแปด นะครับ ทีนี้ วกกลับมาถึงคำถามเพื่อนสมาชิกนะเพื่อนสมาชิกถามว่าถ้าในอนาคต มันมี Digital Currency แล้วเนี่ยทั่วโลก Bitcoin จะยังมีค่าหรือเปล่านะครับสมัยก่อน Bitcoin มูลค่าหนึ่งบาทนะทุกวันนี้ Bitcoin เกือบหนึ่งล้านบาท เหตุผลที่ Bitcoin มูลค่ามากขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเหวี่ยงเวียงก็ตามเนี่ยนะฮะแต่โดยรวมเนี่ยมูลค่ามันมากขึ้นเพราะอะไร เพราะความเชื่อใจในรูปแบบ centralization เนี่ยมันเริ่มน้อยลงนะครับคนหันมาเชื่อใจใน Bitcoin มากขึ้น เหมือนกับที่สมัยก่อนคนเชื่อใจใน ข้าวสารในเปลือกหอยในหนังแกะในทองคำนะฮะทุกวันนี้คนเชื่อใจใน Bitcoin คนเชื่อใจว่า Bitcoin มีคุณค่าที่สามารถที่ว่าเราไปแลกอย่างอื่นต่อได้นะครับคนทั่วโลกสามารถถือ Bitcoin และเอา Bitcoin ไปแลกกับสินสินค้าและบริการได้นะครับทีนี้ ถ้าพูดถึงว่าพอทุกประเทศทั่วโลกมี digital currency แล้วเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับ Bitcoin ไหมส่วนตัวผมมองว่ามันมันคนละอย่างเลยนะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับทองคำนะครับทุกวันนี้คนทั่วโลกยังเชื่อใจในทองคำและเชื่อว่าทองคำน่าจะตีคู่กับ Bitcoin ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแต่ในอนาคตรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยผมเชื่อว่า ความมั่นใจใน Bitcoin จะยิ่งมากขึ้นความมั่นใจในรัฐบาลจะยิ่งน้อยลงเพราะนั้น ระยะยาวผมมองว่ามันมันไม่เกี่ยวกันนะครับ Bitcoin คือ Digital Gold นะครับในมุมมองของคนที่ทำ YouTube ช่องเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ เพื่อนๆทางบ้านใครที่มีคำอธิบายที่ดีกว่านี้หรือต้องการจะเสริมอะไรนะครับแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาทั้งหมดทั้งมวลผมอธิบายแบบเวอร์ชั่นสั้นๆคร่าวๆให้ เพื่อนๆเข้าใจง่ายนะครับ วันนี้ประมาณนี้เช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม